พระเยซูตรัสว่า จงเอาชนะศัตรูด้วยสติปัญญาและรักษาจิตวิญญาณของคุณ ความเชื่อฟังจะปกป้องคุณ 23 มิถุนายน 2559 พระวจนะจากพระเยซูผ่านซิสเตอร์แคลให้เสียงโดยพรพิมล พระเยซู ฉันต้องการที่จะพูดกับพวกคุณทุกคน เจ้าสาวของฉัน วิญญาณแห่งความแตกแยกกำลังเกิดขึ้น ท่ามกลางพวกคุณ วิญญาณนี้ส่งผลกระทบกับคนอื่นๆมากมาย จุดประสงค์คือเพื่อแบ่งแยกผู้ที่มีนิสัยดีต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นสามีและภรรยา พี่สาวและพี่ชาย แม่และพ่อ ลูกจ้างและนายจ้าง แนวคิดคือการทำให้ความสัมพันธ์หยุดชะงัก ทำลายมัน และทำให้ไม่มีประสิทธิผลและไม่สนับสนุน นี่ไม่ใช่เวลาที่จะยอมจำนนต่อคำแนะนำของศัตรู คุณเข้าใจไหม คุณกำลังถูกใช้หากคุณยอมจำนนต่อกลวิธีแอบแฝง การแก้แค้น ความเย่อหยิ่ง และการเอาแต่ใจตัวเอง คุณไม่รู้จักตัวเองและไม่รู้ว่าอะไรดีและถูกต้อง หากคุณทำสิ่งเหล่านี้ การเอาตัวรอดของคุณขึ้นอยู่กับคนรอบข้าง เมื่อคุณทำร้ายพวกเขา คุณกำลังทำร้ายตัวเอง ฉันวางคุณไว้ด้วยกันในความสัมพันธ์เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กันและกัน เมื่อคุณทำร้ายกันและกัน คุณก็ทำร้ายตัวเองอย่างจริงจัง การบาดเจ็บทุกครั้งทำให้คุณไร้ความสามารถในบางแง่มุม สิ่งที่คุณทำกับคนอื่นเป็นอันตรายต่อตัวคุณเองมากกว่า เผยให้เห็นถึงการขาดความเมตตาและความรักของคุณ ความสัมพันธ์เป็นความไว้วางใจอันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อวิญญาณมีความกล้าที่จะเปิดใจต่อกัน และไว้ใจกัน ความไว้วางใจอันศักดิ์สิทธิ์ก็จะเกิดขึ้น และเป็นหน้าที่ของคุณที่จะปกป้องบุคคลนั้นให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ และปฏิเสธที่จะทำร้ายพวกเขา คุณทำร้ายตัวเองเท่านั้นในระยะยาว ฉันจะชดเชยความเสียหายที่เกิดกับผู้อื่น แต่ถ้าคุณไม่สำนึกผิด คุณจะตกอยู่ในอันตราย เพราะคุณได้ลดคุณค่าและอ่อนแอลง จากการยอมตามคำแนะนำของศัตรู ซาตานเริ่มต้นด้วยการทรยศเล็กๆน้อยๆ การไม่ซื่อสัตย์เล็กๆน้อยๆ แล้วค่อยๆนำไปสู่การทรยศที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ หากคุณยอมแพ้ต่อการทรยศครั้งแรก เขาจะนำคุณไปสู่ครั้งที่สอง และอีกครั้งเรื่อยๆ จนกระทั่งคุณเดินไปในเส้นทางที่บิดเบี้ยวและผิดรูป นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมปีศาจถึงน่าเกลียดมาก การปรากฏตัวของพวกมันในจิตวิญญาณสะท้อนถึงความน่าเกลียดของการกระทำของพวกมัน หลังจากหลายศตวรรษของความชั่วร้าย พวกมันก็กลายเป็นคนผิดรูปร่างอย่างน่ากลัว หากคุณตอบสนองต่อผู้อื่นแทนที่จะให้อภัยพวกเขา คุณก็จะกลายเป็นคนผิดรูปร่างเช่นกัน นี่คือเหตุผลที่ฉันตายบนไม้กางเขน เพื่อให้ความผิดรูปร่างทั้งหมดได้รับการรักษาและได้รับการให้อภัย เมื่อจิตวิญญาณตัดสินใจที่จะมาหาฉันและกลับใจ หากคุณยอมจำนนต่อแรงกระตุ้นชั่วร้ายเมื่อมันยังเล็กน้อย คุณจะอ่อนแอลงและโอกาสครั้งต่อไปจะง่ายขึ้นสำหรับคุณที่จะหาเหตุผลในการทำสิ่งที่ผิด หากคุณต่อต้านคำแนะนำที่ชั่วร้ายตั้งแต่เริ่มต้น คุณจะแข็งแกร่งขึ้น การตัดสินใจที่จะเติบโตในความงามและความศักดิ์สิทธิ์ หรือเหี่ยวเฉาลงสู่ความน่าเกลียดและความชั่วร้าย ขึ้นอยู่กับคุณโดยสิ้นเชิง ฉันเตือนคุณในจิตสำนึกของคุณว่า อย่าทำอะไรบางอย่าง เพราะฉันรู้ว่ามันจะส่งผลต่อคุณ และคนอื่นๆอย่างไร และใจของฉันคือให้คุณเป็นคนศักดิ์สิทธิ์ เมื่อคุณเชื่อมโยงกับความชั่วร้าย คุณร่วมมือกับปีศาจและพวกมันจะพาคุณไปสู่ความชั่วร้ายต่อไป จนกว่าคุณจะไม่สำนึกผิด และถูกกำหนดให้ลงนรก คุณคัดค้านและพูดกับฉันว่า โอ้ไม่ อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันจะไม่ลงนรก ฉันเป็นคนดีอยู่แล้ว คุณอาจเคยเป็นคนดีในบางจุด แม้ว่าความดีจะไม่รับประกันความรอด แต่เมื่อคุณตัดสินใจประนีประนอมกับความจริง และขัดกับจิตสำนึกของคุณเป็นครั้งแรก ซึ่งฉันแนะนำคุณ คุณก็หันหลังและเริ่มลงเหว ไม่สำคัญว่าคุณถูกคนอื่นทำร้ายกี่ครั้ง เมื่อคุณตอบโต้ คุณก็จะกลายเป็นเหมือนพวกเขา และสูญเสียแสงสว่างของคุณ เกลือที่หมดรสเค็มนั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลย นอกจากถูกโยนทิ้งบนพื้นให้เหยียบย่ำ คุณสูญเสียสถานที่ของคุณในอาณาจักรของฉัน เมื่อคุณเลือกความชั่วร้าย มันเริ่มต้นจากสิ่งเล็กน้อย การประนีประนอมเล็กน้อยที่นี่ และอีกเล็กน้อยที่นั่น จิตวิญญาณแข็งกระด้างและไม่ถอยหนีเมื่อคิดถึงความชั่วร้าย แต่โอบรับมันไว้ อย่างไม่เต็มใจก่อน จากนั้นก็เต็มใจ อาจมีความกังวลในตอนแรก แต่เมื่อคุณเลือกความชั่วร้ายเหนือความดี ความกังวลจะอ่อนแอลงเรื่อยๆ และระบบเตือนภัยของคุณก็จะทำงานไม่ได้ ดังนั้น คุณจึงหาเหตุผลและเลือกเส้นทางที่ชั่วร้ายมากขึ้นเรื่อยๆ และหัวใจของคุณก็จะแข็งกระด้าง เราได้สร้างคุณให้งดงามและบริสุทธิ์ แต่คุณสามารถสูญเสียมันไปได้ด้วยการเลือกของคุณเอง เราสามารถคืนสิ่งนั้นให้คุณด้วยการสารภาพบาปที่ดีและจริงใจ พร้อมกับการสำนึกผิดอย่างสุดซึ้ง แต่ถ้าคุณเกินกว่าจุดที่ต้องการเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้าเราแล้ว คุณจะต้องเผชิญกับความเศร้าโศกและความผิดหวังอย่างใหญ่หลวงเราจะไม่เลือกใช้ภาชนะที่เคยได้รับเกียรติ แต่ตอนนี้เลือกที่จะปกปิดบาปของตนและดำเนินต่อไป ในเอเสเคียสบทที่ 33 ข้อที่ 17 ถึง 19 กล่าวว่า บุตรหลานของชนชาติของคุณกล่าวว่า ทางของพระเจ้าไม่ยุติธรรม แต่เป็นทางของพวกเขาเองที่ไม่ยุติธรรม เมื่อคนชอบธรรมละทิ้งความชอบธรรมของเขาและทำความชั่ว เขาจะต้องตายเพราะสิ่งนี้ แต่เมื่อคนชั่วละทิ้งความชั่วร้ายของเขา และปฏิบัติความยุติธรรมและความชอบธรรม เขาจะมีชีวิตเพราะสิ่งนี้ แคล หลังจากอ่านข้อนั้นแล้วฉันก็พูดกับพระเจ้าว่า เมื่อพระองค์ตำหนิฉันด้วยพระคัมภีร์ข้อนี้ ฉันก็สั่นสะท้าน คุณควรทำเช่นนั้น ข้าพเจ้าเตือนท่านว่าท่านได้เริ่มก้าวไปสู่หนทางแห่งการทำลายล้าง และจงหันหลังกลับก่อนที่มันจะสายเกินไป อย่ารับเอาคำตักเตือนเหล่านี้เป็นการลงโทษ ที่รักของข้าพเจ้า โปรดอย่ารับเลย แต่จงรับเอาเป็นคำสอนที่หากปฏิบัติตาม จะนำไปสู่ชีวิต และชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น พวกท่านแต่ละคนมีสิ่งที่ต้องสูญเสียมากมาย เมื่อละทิ้งหนทางที่ถูกต้อง นี่คือช่วงเวลาสุดท้ายของยุคสุดท้าย และไม่มีเวลาอีกแล้วที่จะเล่นกับการประนีประนอมและบาป ชีวิตของคุณอาจจบลงได้ทุกเมื่อ จากนั้นคุณจะยืนอยู่ต่อหน้าข้าพเจ้าไม่ว่าจะสะอาดหรือสกปรกก็ตาม ข้าพเจ้าประคองชีวิตของคุณไว้ในอุ้งมือของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าค้ำจุนชีวิตของคุณไว้ด้วยความรักของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าอยากเห็นชีวิตของคุณจบลงมากกว่าที่จะมองดูคุณดำเนินไปบนเส้นทางแห่งความชั่วร้ายและสูญเสียจิตวิญญาณของคุณ การสูญเสียการเรียกร้องของคุณเป็นเรื่องหนึ่ง แต่การสูญเสียจิตวิญญาณของคุณเป็นอีกเรื่องหนึ่ง หากฉันเห็นว่าคุณมีเปลือกแข็งอยู่ในหัวใจและจิตสำนึกของคุณ ฉันอาจนำคุณไปรักษาจิตวิญญาณของคุณไว้ก็ได้ ดังนั้น ตอนนี้เราใกล้ถึงจุดจบเกินกว่าที่จะหลอกลวงและคดโกงอีกต่อไป โดยเฉพาะการคดโกงกับตัวเอง จงตระหนักดีถึงความเปราะบางของจิตวิญญาณของคุณ และเสริมสร้างสิ่งที่ยังเหลืออยู่ เพราะการล่อลวงในช่วงเวลานี้เกินกว่าสิ่งใดที่คุณเคยเผชิญในชีวิต ตอนนี้มีโอกาสมากมายที่จะก้าวหน้าในอาณาจักรของฉัน และเพื่อต่อต้านสิ่งนั้น ยังมีโอกาสมากมายที่จะล้มลงด้วย หากคุณล้มลงจงมาหาฉัน ฉันรักและโอบกอดคุณ สารภาพบาปของคุณให้ฉันอุ้มคุณ และทำให้จิตวิญญาณสีแดงของคุณขาวเหมือนหิมะ ให้ฉันฟื้นฟูคุณให้กลับมาอยู่ในสถานที่อันสูงส่งที่คุณล้มลง ให้ฉันคืนความงามอันเปล่งประกายของจิตวิญญาณของคุณ และแผนการที่ฉันมีสำหรับคุณในอาณาจักรของฉันให้กับคุณ ผู้ที่ซ่อนความผิดของตนจะไม่เจริญรุ่งเรือง แต่ผู้ที่สารภาพและละทิ้งความผิดจะพบความเมตตา ผู้ที่เคารพอย่างสม่ำเสมอนั้นเป็นผู้มีความสุข แต่ผู้ที่ทำให้หัวใจของตนแข็งกระด้างจะตกไปในความชั่วร้าย ผู้ที่ได้รับการอภัยจากความผิดของเขาและความบาปของเขาถูกปกปิดนั้นเป็นผู้มีความสุข ผู้ที่พระเจ้าไม่ถือความชั่วร้ายไว้กับเขา และในจิตวิญญาณของเขาไม่มีการหลอกลวงนั้นเป็นผู้มีความสุข ทุกคนล้วนเสี่ยงต่อการล้มลงบาปที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการไม่สำนึกผิด คิดว่าเราไม่เห็นสิ่งที่เจ้าทำและไม่มีใครรู้ นั่นคือความโง่เขลาอย่างที่สุด ดังนั้นจงมาหาเราด้วยใจที่กลับใจ เราจะฟื้นฟูเจ้าและเสริมความตั้งใจของเจ้าให้ไป และไม่ทำบาปอีก เราพูดอย่างนี้เพราะเรารักเจ้าด้วยความรักที่เจ้าจะไม่มีวันเข้าใจได้ อย่างสมบูรณ์บนโลกนี้ ไม่มีใครรักเจ้าได้เท่าเราแล้ว จงมาหาเราแล้วเราจะฟื้นฟูเจ้า